บายดียินดีตอนทัเข่าวสุสาน้องตุ๊กสาลาซับเนืน้อแช่แนวเมื่อนี้น้องตุกก๊กอายุบานนาดวงแล้วเด้นนี่ก็มากับร้านหน่อยนั่งอ้วนเนาะทุกคนเนาะฮาว่าสิไปเอาตกเป็ดเป็นลาเป็ดมาเหอน,นทุกคนไปกันเลยแมนบอกเปไลเป็ดเนาะน้องตุ๊กกับผู้ทางเนาะมานําร้านซืซ่อไม่รู้ทาง นี่อันนี้คือเส้นทางม่านบานนะาดวงวือลงมาทางเมืองแวนทางก็จะเป็นหองเป็นถุมแบบนี้เลยทุกคนตอนเข้ามาเขาก็ค่อนข้างที่จะระวางเพราะว่าทางมันแบบถ้าฟนตกแล้วมันบกบไหลลงทางห้องล้อนะมันจะไหลลงกลางขังทางจะให้เอเสาะดินออกไปแล้วมันจะเป็นเป็นหงเป็นถุมไปเนาะทุกคนฮยยังขึ้นฟู ป้า,ายธรรมศาตร์แถวนี้โคตรงามทุกคนมาแล้วฝนตกอากาศก็อนหววนเนาะท้อนหวานแต่แบบมีลมพัดเย็นเย็นอากาศดีเับน,นทางไปเห็นอวแล้วเห็นแล้วเห็นอ้วนแล้วทุกคนมาหลัดปิดมาตอนนะตัวเป็ดเนาะ ตอนอาตกเปิดอยู่ทางนี้เขาจะปล่อยปิดลงนาเลยเนาะทุกคนเออมันกินอน่ยแมงม่ากินแต่ว่าปิดก็บอกคอยมันกินข้าวเนาะแต่ว่ามื้อนี้ค่ำแล้วว่าสิไปเก็บพักมาแล้ววดวด,วดเก็บรับเก็บรับ anh đi cả thùng đẹp học cái nổi đi bay, mưa, มันบไปเหรอเขาจะยามอยู่เหรอเด็มันหักไปอ่ะ ตอนนี้เขาก็สิไลเป็ดแล้วก็เมื่อเฮือนแล้วค่ะไปเมืองอันมู่บานมู่บานแถวอันบานนาดวงเด้อยทุกคนเด้อไปข้มาเน้อบ้านนั้นบ้านนาดวงเนาะจะเป็นมู่บานทีอยู่ติดแคมทางอยู่ติดเขมทางแล้วก็เป็นมู่บานหนึ่งที่อยู่ในเขตอันล่องแหวนเือว่าเมืองแหวนเนาะทุกคนเนาะเมืองแหวนโมเมนเมืองเด้อยทุกคนแต่จะเป็นเป็นบ้านเป็นมู่บานเป็นเขต เขตหล่องแหวนที่เป็นมูบานที่ขึ้นกับเมืองสําเหนือเด้อทุกคนบบแมนันบบแมนเมืองหนึ่งของแขงหัวพันเนาะเป็นเขตหนึ่งของแขงหัวพันแล้วก็เป็นเขตหนึ่งของเมืองสําเหนือนั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวนี่น้องตุ๊กอกยู่บ้านนดวงขี่รถมานี่ก็เสิร์ฟเวลาอยู่สี่หาสมโมงเพราะว่าถนนหนวทางอะนะบบคอยดีบ่บอคอยดีแล้วก็เป็นทางนินแดงเป็นทางที่มีขุม มีขุมหลักกทางหายอา่ะบริหายเรามีคุ้มไรเป็นอ่าถนนทนทางที่นีขุมหลักหลายส่วนหลายประชาชนยูแถวนี่ก็จะให้ไทยเฮ็ดนาค่ะขายหลักกาผู้ยิงกับเพิลจะตําฮูกหนาอมตําฮูกทอทอผาเฮ็ดผ้าเบียงเฮ็ดสินขายเด้อทุกคนแล้วก็เป็นเวลาบางเป็นเวลาบางของผู้ผู้หญิงเพิ่์ลจะเพิลจะ เผื่อจะตั้มท่อพาแล้วก็ยูเฮือนแล้วก็ยูเคสเมืองแหวนหรือเคสหล่องแหวนนี่จะมีจุดพิเศษอย่างหนึ่งคือเผื่อจะเฮ็ดเฮือนมุงใบขอ้อมุงใบค้อแล้วก็จะมีเฮือนทรงลาที่เป็นเฮือนอันอ่าเฮือนถูกกงเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สังเกตได้ป้ายูทางอ่าเมืองแหวนเรือเคสหล่องแหวนนี่จะมีมักมักข้อเนาะทุกคนนี่เนาะ จะพาทุกคนรีวิวมู่บานบานนาดวงเดอ้ออ่าน้องตุ๊กอาจจะเห็ดหลายๆมู่บานที่น้องตุ๊กได้ไปเน้อเคล็ดหลงแหวนนี่เดอ้อทุกคนเดอ้อทงหน้าแถวนี้โคตรงามเลยทุกคนอ่าทงหน้าแถวนี้เพิ่นจะปูเขาไก่หน่อยแต่เป็นเขาไก่หน่อยพันอ่าพันก็เขาไก่หน่อยเหลืองเดอ้อไหลมันลงไปไปหไลมันลงไปไปะ เขาแก่หน่อยเหลืองเด้อแล้วก็ยางลงไปนี่ก็จะเป็นถุงนาแล้วก็จะมีเฮือนของอันพมะประสซุนยูบานนาดวงเนาะหละักเคสนี่คอนข้างจะเป็นเคสหวนกอนสาเนือเนาะจะมีต้นมะพร้าวแล้วก็มีตน้นต้นมะข่อเนาะต้นมะข่อคือจะเป็นมากปีนี่แล้วก็กินปีนาเนาะทุกคนเพราะว่าปีนาค้อมาย่าของปีนาเนยลงตุกคือ คือต้นปีเรือถ่ายปีถ่ายปีหนีจนหอดปีหนานเองเดือนหนึ่งเดือนสองกันยังได้กินหันนะเป็นสวงมะข่อเป็นมะขอเป็นเป็นเป็นมากใหม่เป็นมากใหม่เป็นมากใหม่เรือเป็นเป็นม้วงใหม่ที่สามารถกินกับข้าวได้กินกับข้าวได้เป็นมาวงใหม่ย่ำหนาวอืทุกคนเดี๋ยวนี้นลองตุ๊กพาทุกคนย่างมา ลงมหาหอดผีบิวทังนี่โคตรงามเลยก็พี่พาทุกคนเบ่งถุงนาเด้อนี่สวยมากละมูบานละยุดแจเนอผุนเนาะทุกคนแล้วก็จะมีเพือนส่งราอยู่สองหลังเพราะว่าอันเพื่นก็พัฒนาหลายแล้วเนาะพ,พัฒนามีเพือนเพือนดีหลายคือแบบเพื่อน,อนที่ก็โดยปูนก็โดย ดินจีสีมังหลายแล้วเนาะทุกคนเพื่นก็พัฒนาจะบ่คอยเห็นปันเดอร์เหล้วทีเป็นเฮือนทรงลาวแบบเก่าๆแบบอดังเดิมนะทุกคนแต่ก็ยังมีมูหวานทียังมีันเฮือนที่เป็นเฮือนทรงลาวเฮือนแบบถูกกงเก่าแกเน้อเคลดหล่องแหวนนี่เนาะพ่ะว่า เส้นทางมาทางนี้นะมันค่อนขางทีจะบดีเลยก็เลยให้เธอคนที่อ่ายูทูบเบอร์หลายๆคนยังบ่กเขามาถึงเนาะแล้วกะ็ยังมียังมีแอบ์แอ่ส่วนนนคนทางทีนั่นแล้วก็ให้เธอการเดินทางอ่ะขอนขางทีมาอยากไปมาหาสู้กันอยางเนาะแล้วก็เลยให้เธอประชานชนทางฝั่งนี้โดนิโดนๆนอกไปอ่า เมืองที่แล้กก่ทางคนในเมืองก็โดนๆค่ะโบมีเวียกจําเป็นเรือนเดินนะเพื่อนก็จะบ่คอยเขามาทางนี้ปันเดินเนาะแต่ว่าก็ก็มีคนเขามาเที่ยวมาอ่าน,นอยู่เด้อทุกคนมู่บานแถวบานนาดวงนี่เพื่อนก็ใส่ใส่หําลิ้นเนาะนี่อันนี้คือต้นมะพร้าวเลยทุกคนนี่น้องตุกกะพ่าหอย่างราะนี่ก็ขำลเลยด้วยทุกคน ประมาณ4ีหามงแล้วน้องตุกมาแต่สวยแต่ฝนตกน,น้องตุกระยะยานยานฝน,นตกยานฝนตก <c oughs> นี่อันนี้คือต้นมะข่อถ้าฝนตกนีนน้องตุกยานเมื่อเฮือนบุร่าเนาอทุกคนต้นมะข่เมือก่อนหันเห็นน้ำคลิปไอสกายไลท์ซีเนลเนาะ เห็นน้ำคิวไอสกายไลท์ซีแนลเ่นกะอ่าเห็นเป็นมีเฮื่อนทรงลาวมีเฮื่อนแบบถูกโกงหลายแต่เดี๋ยวนี้บขอยมีแล้วด้วทุกคนเพราะว่าพัฒนาไปหลายแล้วเออดังนี้ต่วานม่จ้าคนหน่อรอนี้ออ ยังอยู่ไอซ์โอเคเอ้าทํายังยังไง <anderen> <hourlys> America, เพื่อนนิกาเพื่นจะมุ่งไปขอด้ยวยทุกคน <c ười> ทุกคนเท่ายางก็เพื่อนที่เาทาพักค่ะเนาะยางลงมาเตอพี่นอ้องทุกคนเนาะก็จะมีแบบ บูบานเดียวกันฮัลเลตแต่แต่ว่าเพื่อนจะเอินคุ้มเตอคุ้มนเนื้อนะกอันี้ก็คือบาน,นัดดวงมีเพื่อนเยอะหลายเลยน้องทุกคนมีเพื่อนแบบเป็นปูนเป็นหลายแล้วก็เพื่อนนั่นทีที่เป็นเพื่อนซุงลาแบบเก้าหันบ่อยมีเลยทุกคนคือว่าเมื่อบูบานนี่จะมีอยู่ประมาณสามสิบแปดหลังคาเพือนเนาะทุกคนเป็นมูบานทีหน่อยเพื่อนน้าเพื่อนฟองเพื่อนอะ่ะ นี่บิวแถวีนโขรงามเลยทุกคนเป็นบิวทงนาวิวทงนาโอ้ตอนเสาร์มายังอินเนาะคือคักวิวแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร,รศศ์งามเลยแล้วก็โซนฝากนานคือเป็นโซนมะข่อเลือเป็นปลาข้อเนาะทุกคนที่เป็นเสรเิร์ฟเบอร์ข้อมามุงหลังคาคือแบบนี้ด้อทุกคนอันนี้คือเสิร์ฟเบอร์ข้อมามามุงเด้อทุกคน ขาบาเซอร์เบอร์ขอมะมุงก็จะกันแดดกันฝนได้อ่าทังมดสามปีเนาะทุกคนสามปีแล้วก็จะเสื่อมสภาพไปคือลองกพาทุกคนเลาะยางเลาะยางออมมู่บานี่เนาะทุกคนเนาะยางเขามู่บานี่ก็คือแบบวา่า,ามัานผมมีอินเทอร์เน็ตทุกคนแต่ว่าแถวนี้มันมีอินเทอร์เน็ตก็เลยพาทุกคนมาอยางเลาะแถวนีเนาะทุกคน ในหน่อยในยหน่อยก็เฮ็ดเปียกแล้วทั้งน่อยนี่คือนอหน่อยซ้ำหนีหนึ่งข้าวล่างถวยเป็น่ะเฮ็ดอันเด็กกินสมตปาหน่อยเอ,อยอข้างหน้าอือไปสอนฉันไปติดหนึอ ออสอนบุติดหนึ่งก็ได้เอเนาะเออระบางระบังมิดเผื่อออกไปเดื่อฮอร์ทยนี่สอนสิ่งสีสิ่งสาละฝนเออสองโมงตอนสองโมงพอฝนกำลังมาแัวเนาะขายเออไปกันเลยยังละแถวนี่ ยูยูเทิงพุ่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตบุไดยังรอ่ะถ่ายเลยถ่ายเลยอืมแบกใหม่ไปกันเลยเออแบ็กลัไปดังไฟวู้เกียงเกงอ่ะเนาะเพื่อนยู่กันด้ออ๋อ น้อยๆปนอีฮูเฮดเบียกแล้วทุกคน<ห>ความเก่งถ้าผู้เด้อมีหลัวมีฟืนหลายแบบนี้นะเขาจาว,ว่าเฮือนหลังหนันมันเลยทุกคนแบบมีครบทุกอยา่างอะะเออีิพาทุกคนไปเบื่องเฮือนทรงลาวเลยแต่ว่าเมื่อวานนี้จะมีสองหลังหรือสามหลังประมาณนั้นนะทุกคนเดี<ป>๋ยวไปไปเมื่อวานหนานอกจุดสุดท้ายของเบืองอีกาะ ก,ก็ง้วคลายฝ่นก็จะยุนหัวมันกันแบบนี้แหละแล้วก็มีหมูมีไก่อันเลยนะฝกนจะปล่อยตามบานแบบนี้เลยธรรมศาสตร์ไปไปฏิปฏินี่ฝนกำลังเผาใหม่ Ừ subscribe cho kênh Ghiền เห็นเฮหวนี่สิเหล็นงาเปลี่ยนเนาะยังเห็นอันนี้นี่ยังเห็นเฮือนนี่เรเคยเห็นช้ำเนื้อไมาอินนี่มาเฮือนเออก็เลยพระยังเลาะยังเลาะไปอ้วนอ้วนมาตุ้งยังเลาะนี่อันนี้คือเป็นเฮือนถูกกงเหรอทุกคนเหินจะเห็ดอ่ารขลังคามุนๆออกมา แ้วเด้อแล้วกัมุงบอร์ขอเป็นตาเย็นเนาะทุกคนเป็นตาเย็นเป็นตาออนซอนไปไปไปอันนี้คือยู่กวงบาล่ะแต่จะมีห่านขายเฉียงน่อยๆเมืนดีเดยโอ้อาเจคอเคนี่เอตฮะนบอโฟังหิน ไปสอนมาเห้อร้าบอกใหญ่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 เออปุะควรเทากันยางลงมาจนสุดหมู่บ้านเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะแล้วก็พื้นกันยังเ็ุอันเล่าข่าวเล่าข่าวอยู่แคมทางเนาะทุกคนแล้วก็จะมีวัดทาเป็นอัน อันนี้คือเป็นวัดเนาะทุกคนแล้วก็จะมีต้นโพเิ์เยๆอยู่นี่แล้วก็มื่อเ่นาอาจจะออกเดินทางไปบานเตื่อมเลยทุกคนจะไปกันตอนสวยแล้วก็จะมานอนอยู่บ้านนาดวงคือเก้าเนาะทุกคนเพราะว่าได้ถามข้อมูลเพราะว่าได้ถามข้อมูลอ่ะนำพอเซียวเราเพิ่นว่าอ่าออกจากบ้านนาดวงไปประมาณ12บกิโลเนาะทุกคนส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกับ น้องอ้วนกะขอลาทุกคนไปก่อนเพราะว่าน้องตุ๊กจีนังถ่าหลดคลิปแล้วก็โลดคลิปอยู่แถวนี้เพราะว่าแถวนี้มีอินเทอร์เน็ตเนาะทุกคนเดี๋ยวถ้ามักคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กให้คลิปต่อไปเด้อบาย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 เด้วน